สวัสดีค่ะนักเรียน วันนี้มาพบกับวิชาพละศึกษาของชั้นประถมศึกษาปีที่ หก เรื่องการออกกำลังกายโดยการเล่นกีฬา ครูผู้สอนครูศิริรัตน์สำริดโรงเรียนอินทรัมพันธ์อนุสรณ์นะคะ ในวันนี้ครูเอนะคะจะสอนเกี่ยวกับกีฬาประเภทบุคคลและประเภททีมนะคะ กีฬาประเภทบุคคลเป็นกีฬาที่มีผู้เล่นเพียงคนเดียว เช่น กรีฑา กอล์ฟ ยกน้ำหนัก ว่ายน้ำ ยิงปืน เทควันโด ยูโด อย่างนี้เป็นต้นนะคะ ครูจะยกตัวอย่างให้ดูนะคะ อันนี้คือกีฬาเทควันโด ยูโด ยิงปืน กอล์ฟ ปิงปองหรือว่าเทเบิลเทนนิสนะคะ แล้วก็ว่ายน้ำ แล้วก็ยังมีกีฬาประเภทบุคคลอื่นๆอีกมากมายเลยนะคะ แล้วก็เป็นกีฬาที่เป็นกรีฑานะคะ อันนี้เป็นกรีฑาประเภทลานนะคะ ทุ่มน้ำหนัก ขว้างค้อน กระโดดสูง กระโดดไกล กระโดดค้ำถ่อ อันนี้นะคะก็คือนักกีฬาจะต้องถือถ่อแล้วก็วิ่งมาด้วยความเร็วนะคะ แล้วก็ค้ำถ่อเพื่อยันตัวเองขึ้นไปให้ข้ามไม้กระดานข้างบนนะคะ พุ่งแหลน แล้วก็ขว้างจักรนะคะ ในส่วนของกีฬาประเภททีมนะคะ เป็นกีฬาที่ต้องใช้ผู้เล่นมากกว่า สอง คนขึ้นไป โดยเล่นในช่วงเวลาที่เดียวกันนะคะ กีฬาประเภททีมที่นิยมเล่นในระดับนานาชาติ ก็เช่น ฟุตบอล ฟุตซอล วอลเลย์บอล บาสเกตบอลนะคะ ในภาคเรียนนี้นะคะ ครูก็จะสอนเกี่ยวกับกีฬาวอลเลย์บอล ซึ่งเป็นที่นิยมกันมากเลยนะคะ ในประเทศไทยเราก็จะนิยมมากเลย มีชื่อเสียงจะเป็นวอลเลย์บอลหญิงนะคะ กีฬาชนิดนี้นะคะ นิยมเล่นแล้วก็สามารถเล่นไปได้ถึงระดับโลกเลยนะคะ กติกาก็ไม่ยุ่งยากนะคะ สามารถออกกำลังกายในเวลาว่างกับเพื่อนๆได้ด้วย อันนี้ก็คือรูปภาพการแข่งขันกีฬาวอลเลย์บอลระดับนานาชาตินะคะ เรามาดูทักษะพื้นฐานในการเล่นวอลเลย์บอลกันก่อนเลยนะคะ ทักษะพื้นฐานแรกเลยนะคะ ก็คือการยืนในท่าเตรียมพร้อม การยืนในท่าเตรียมพร้อมนะคะ ท่าทางก็จะเป็นลักษณะที่ครูให้ดูนี้นะคะ ยืนย่อเข่าก้มตัวเล็กน้อยนะคะ แยกเท้าพอประมาณ ระดับหัวไหล่ของตัวเองนะคะ เปิดส้นเท้าเล็กน้อยก็หมายความว่าเรายืนด้วยปลายเท้านั่นเองนะคะ ตามองลูกตลอดเวลา ในทักษะที่สองนะคะ การเคลื่อนที่เพื่อเล่นลูกวอลเลย์บอลนะคะ นักกีฬาที่เล่นวอลเลย์บอลต้องมีความรวดเร็วคล่องแคล่วนะคะ การเคลื่อนที่ก็จะเป็นการเคลื่อนที่ในเวลาสั้นๆ แต่ต้องทำด้วยความรวดเร็วนะคะ การเคลื่อนที่จะมีทั้งข้างหน้า ข้างหลัง ด้านข้าง โดยใช้เท้านำเท้าตามนะคะ ตามรูปภาพนี้เลยนะคะ เหมือนการสไลด์นะคะ การเสิร์ฟนะคะ นักกีฬาวอลเลย์บอลทุกคนจะต้องเสิร์ฟเป็นนะคะ เป็นการส่งลูกวอลเลย์บอลให้ข้ามตาข่ายเมื่อเริ่มเริ่มเล่นคะแนนใหม่นะคะ ผู้เสิร์ฟจะต้องมีความแม่นยำในการกะระยะทางความแรงในการเสิร์ฟเพื่อไม่ให้เสิร์ฟออกเขตนะคะ แล้วก็ทำให้ฝ่ายรับเล่นลูกได้ยากนะคะ การเสิร์ฟจะมีอยู่สองแบบก็คือการเสิร์ฟด้วยลูกมือบนนะคะ นะคะ ก็มีมือบน แล้วก็การเสิร์ฟด้วยลูกมือล่างนะคะ ลักษณะท่าทางจะเป็นแบบนี้นะคะ ทักษะที่สี่นะคะ การเล่นลูกสองมือล่างหรือว่าการ under นั่นเองนะคะ อันนี้เป็นทักษะพื้นฐานของนักกีฬาวอลเลย์บอลเลยนะคะ จะเล่นลูกโดยใช้แขนท่อนล่างทั้งสองแขนของนักเรียนเองนะคะ บังคับแล้วก็ส่งวอลเลย์บอลไปทิศทางที่ต้องการนะคะ การเล่นลูกสองมือล่างเนี่ย อย่างที่ครูบอกไปเนี่ยเป็นพื้นฐานเลยนะคะ จะต้องทำให้ได้ แล้วก็ต้องทำให้แม่นยำด้วยนะคะ การเล่นลูกมือบนหรือว่าเรียกอีกอย่างหนึ่งว่าการเซตนั่นเองนะคะ การเซตนะคะเป็นการเล่นด้วยด้วยนิ้วมือนะคะ ซึ่งสามารถเล่นด้วยได้ด้วยมือเดียวหรือว่าจะเล่นด้วยสองมือก็ได้นะคะ ถือเป็นหัวใจของการสร้างเกมรุกเลยนะคะ ถ้าเราเซตดีนะคะ ก็จะทำให้ตัวตบเนี่ยตบได้ตามจุดที่ต้องการแล้วก็เป็นคะแนนด้วยนะคะ ทักษะที่หกก็คือการตบลูกวอลเลย์บอลนะคะ การตบเนี่ยก็เป็นทักษะที่ต้องฝึกขั้นสูงเลยนะคะ เป็นการรุกที่รุนแรงของฝ่ายครอบครองลูกนะคะ ทำให้เกิดประสบความสำเร็จต้องมาจากลูกจังหวะแรกและจังหวะที่สองสัมพันธ์กันนะคะ รวมทั้งมีความเร็วความคล่องตัวและท่าทางที่ใช้ตบต้องถูกต้องด้วยนะคะ ลักษณะแรกนะคะ ถ้า รูปแรกนี้ก็จะเป็นการเริ่มกระโดดขึ้นนะคะ โดยการแอนลำตัวนะคะ เพื่อเหยียดแขนเตรียมตบลูกนะคะ รูปที่สองก็จะเป็นการตบลูกให้ตามจุดที่เราต้องการนะคะ ในวันนี้นะคะ ครูก็จะขอพูดเกี่ยวกับทักษะพื้นฐานของวอลเลย์บอลเพียงเท่านี้ก่อนนะคะ แล้วพบกันใหม่นะคะ เด็กๆ ในคราวหน้าครูก็จะมาต่อเกี่ยวกับเรื่องกติกาพื้นฐานของ กีฬาวอลเลย์บอลนะคะ พบกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ